ชื่อแพรว กวิตา วัฒนะชยังกูรค่ะ เป็น Performance Artist ค่ะ เราคิดว่าเรายังไม่ได้เป็นไซบอร์กเขาบอกว่าจริงๆ แล้วคำว่าไซบอร์กมันอาจจะเป็นแค่ว่าเรามี extension ของเรา เราถือมือถือตลอดเวลา ซึ่ง machine เนี้ยมันก็ดันเป็น machine ที่ influence การตัดสินใจของเราในแต่ละวัน มันก็ทำให้เราตั้งคำถามว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วอะเรายังเหลือ free will ของการที่เราเป็นตัวเราเองอยู่หรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วเราโดน influence ไปหมดแล้ว ชิ้นงานใหม่ล่าสุดที่ทำกับ พี พี เขาคือ researcher ของ เอ็ม ไอ ที Media Lab ชื่อว่า The Machine Ghost in a Human Shell ค่ะ ผีที่อยู่ข้างในเราแต่ว่ามันเป็น machine แต่ว่าเราก็ทดลองด้วยการที่แบบเหมือน เอ ไอ ให้เราเคลื่อนไหวอย่างไร เราสามารถที่จะปฏิเสธการถูกควบคุมได้อย่างไรบ้าง การที่เราตามหาคุณค่าของการดำรงอยู่ของเรา เรายังหลงเหลือความเป็นมนุษย์อยู่จริง ๆ อยู่หรือเปล่าเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราพัฒนาต่อไปโดยที่เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นได้ คือ Treasure คือการตามหาปรัชญาอันนี้ผ่านการทำงาน art ใช่ใช่